มาดูพัฒนาการของ ไอตัวลูกผสม Black Magic กับ Halo Bay ครับ นี่ครับ ดูใบที่สาม ใบเขาห่อแบบเหมือน Coffee Cup เลยครับ นี่ครับ หลังใบดำครับ แต่หน้าใบ หน้าใบไม่ได้ออกเขียวเข้ม เขียวเข้มเข้มคล้ายๆ ตัว Halo Bay ครับ ตัวพ่อเขา เนี่ยครับ ออกสีเขียวสีเดียวกับ Halo Bay เลยครับ เขียวเข้มๆ แต่ว่าเขาห่อเนี่ย ห่อแบบ พวก Big Dipper พวก Coffee Cup ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูใบใหม่เขาจะ ห่อเหมือนกันหรือเปล่า เนี่ยครับ ออกมาแล้ว แกนกลางเขาเป็น สีชมพูเหมือนพ่อเขาครับ เหมือน Halo Bay เดี๋ยวดูใบที่สามเขาจะห่อแบบนี้เปล่า ถ้าห่อแบบนี้ก็ดีครับ แปลกดี เขียวๆ เข้มๆ ใต้ใบดำ รอลุ้นดูอีกทีครับว่าเขาจะออกมาเต็มฟอร์มรูปแบบไหน